ในป่าลึกมีบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุก ตำรวจห้าคนลากพระสองรูปพร้อมโซ่ตรวน แต่พวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังปลุกนั้น จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล เรื่องราวที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ความลับที่ถูกฝังไว้ใต้ดิน คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ความจริงที่โลกนี้พยายามซ่อน เถาวัลย์เปียกชื้นเลื้อยทับเส้นทางลับ กลิ่นดินสาบผสานเหงื่อเข้มข้น เสียงใบไม้เสียดสีกรีดอากาศยามค่ำ รอยเท้าตำรวจห้าคู่เหยียบโคลนหนืดเป็นจังหวะหนักแน่น โซ่เหล็กกระทบกันดังคลิกคลักราวกับหัวใจเต้นผิดจังหวะ พระรูปแรกหน้าซีดดวงตาแดงก่ำ ผ้าเหลืองที่เคยสะอาดกลับเต็มไปด้วยคราบโคลน พระอีกรูปกัดฟันแน่นมือสั่นเพราะความเจ็บที่ข้อมือถูกบีบ แสงไฟฉายสาดวาบไล่เงาสัตว์ป่าให้ลับตา แต่เงาในใจยังมืดทมิฬกว่า ยอดไม้สูงที่ปิดท้องฟ้าไว้ เสียงจักจั่นดังราวหมื่นกลองเตือนภัย อากาศอับจนหายใจฝืด กลิ่นใบไม้ผุเริ่มแสบจมูก ฝูงยุงวนรอบแสงไฟราวกับวิญญาณเร่ร่อน สายตาผู้บวชเห็นรอยสักลึกลับบนต้นไม้ใหญ่ สัญลักษณ์งูพันรอบกะโหลกยิ้มเย็น ตำรวจมือโซ่หรี่ตามองภาพนั้นแล้วแค่นยิ้ม เสียงปืนเซฟตี้ถูกปลดดังแกรก ลมเย็นเฉียบพัดวูบทั้งที่เหงื่อยังซึม ดินเยาวบลงใต้ฝ่าเท้าราวกับใจจะทรุด ไฟฉายสะท้อนบางสิ่งคล้ายแท่นศิลาบำบวง เลือดสีดำเกาะแห้งเป็นคราบหนา กลิ่นคาวฉุนแทงจมูกจนตาเริ่มพร่า เสียงโซ่กระตุกเร่งก้าวให้ใกล้แท่นนั้นมากขึ้น พระรูปหน้าซีดหันมามองผู้คุม ดวงตาสั่นระริกฉายแววรู้ทันบางอย่าง กรรมเก่าหรือกรรมใหม่ผสมปนจนแยกไม่ออก ใบไม้บนพื้นเริ่มลั่นดังเปาะเหมือนถูกเหยียบทั้งที่ไร้คน แสงไฟฉายดับวูบความมืดโอบรัดทุกชีพจร เสียงจามรีตัวใหญ่ร้องเฮี้ยมจากความลึก คลื่นเสียงสะเทือนกระดูกสันหลัง โซ่เหล็กเย็นเยียบตีกับข้อมือเกิดสะเก็ดเลือด ขาเริ่มชาเหงื่อเย็นไหลลงสันหลัง แต่ฝืนย่างต่อราวถูกมือมืดผลัก ดวงไฟฉายกลับสว่างพลัน เผยโลงไม้เก่ายืนเดี่ยวใต้ต้นยางใหญ่ ฝาโลงเปิดเพียงครึ่งเห็นผ้ากระสาวพัสเปียกเลือด ตำรวจนายหนึ่งพึมพำคำสาปเก่าแก่ แผ่นดินสะเทือนเบาๆดังมาจากใต้ผิวดิน เสียงหัวเราะต่ำสะท้อนจากรอยแยกในลำต้น เหมือนมีใครลอบมองผ่านรูไม้กลวง กลิ่นธูปเก่าจุดเองขึ้นกลางอากาศ ควันขาวก่อตัวเป็นรูปหน้าหัวเราะเย้ยหยัน พระทั้งสองยืนนิ่งน้ำตาเจือด้วยเลือดไหลจากหางตา สายโซ่ถูกดึงจนรัดลำแขนแน่น ตำรวจยกปืนขึ้นเล็งโลง แต่ไกปืนแข็งขึ้นเองไม่ขยับ ลมหายนพัดเข้าทุกทิศราวกับไร้จุดกำเนิด เสียงแตกดังราวกับทุกสิ่งพังทลาย พื้นใต้ฝ่าเท้าแตกร้าวเสียงดัง เศษดินพุ่งขึ้นเหมือนระเบิดเงียบ ฝูงแมลงสีดำไต่ขึ้นขากางเกงตำรวจอย่างไม่หยุด หนึ่งในนั้นกรีดร้องแล้วล้มลง เลือดซึมจากตาหูและปากอย่างไม่ทราบสาเหตุ พระรูปที่เงียบมาตลอดกระซิบเบา พวกท่านไม่ควรมาที่นี่ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่แฝงพลังสะกด ตำรวจอีกคนเบิกตากว้างมือสั่น มือที่เคยถือโซ่ปล่อยหลุดราวกับกลัวไฟ ไฟฉายดับอีกครั้ง เสียงกรีดร้องของคนละลายไปกับเสียงลม กลิ่นเผาไหม้ลอยมาตามสายลม แต่ไม่มีไฟ ไม่มีควัน แค่กลิ่นเผาเนื้อเงียบๆที่กระทบสำนึก พระอีกองค์ทรุดตัวลง มองแท่นศิลาด้วยความเศร้า เสียงของเขาเยือกเย็นยิ่งกว่าอากาศรอบตัว ที่นี่เคยเป็นวัด ก่อนจะถูกทรยศ คำพูดนั้นทำให้ตำรวจที่เหลือหยุดก้าว ดวงตะวันสีแดงฉานโผล่พ้นยอดไม้ แต่ไม่มีความอบอุ่นใดมาถึงผืนป่า ทุกอย่างถูกย้อมด้วยสีเลือด เสียงสะอื้นเบาๆดังจากหลังกอไผ่ เด็กชายในจีวรเปื้อนโคลนเดินออกมาช้า หาหะ ใบหน้าขาวซีดไร้ชีวิต ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเงา แค่รอยยิ้มจาง หาหะ พร้อมเสียงกระซิบแผ่ว เรารอพวกท่านมานานแล้ว ตำรวจนายสุดท้ายหันไปมองเพื่อนร่วมทีม ไม่มีใครเหลืออยู่ข้างเขาอีก ร่างที่เคยเดินตามเงียบหายไปกับหมอก เขาสะบัดหัวแรงๆหวังหลุดจากภาพลวงตา แต่เสียงโซ่ยังลากอยู่ใต้เท้า เด็กชายในจีวรยกมือพนมช้า หาหะ ใต้ฝ่ามือมีบางสิ่งเรืองแสงสีทองแอมแดง เสียงสวดมนต์ดังขึ้นจากทุกทิศทาง ทั้งที่ไม่มีใครเห็นพระรูปใดอีก เสียงนั้นกลืนกันราวกับพันเสียงพูดพร้อมกัน คำสัตย์ถูกหักหลัง ศรัทธาถูกแลกด้วยอำนาจ วิญญาณพวกเขายังผูกติดที่นี่ ต้นไม้รอบตัวเริ่มขยับช้า หาหะ กิ่งไม้ค่อยกันราวกับแขนคนตายโอบรัด ดินใต้เท้าอ่อนนุ่มเหมือนโคลนดูด ขาเขาจมลึกลงทุกวินาที เขากรีดร้องเรียกชื่อใครสักคน แต่ไม่มีเสียงใดสะท้อนกลับ ทันใดนั้น โลงไม้เก่าที่เคยเปิดครึ่งค่อยๆปิดลงเอง เสียงไม้กระทบกันดังก้องกังวาน และเสียงลมหายใจสุดท้ายของตำรวจคนนั้นก็เงียบไป ทุกอย่างสงบ แต่ความเงียบนั้นหนักอึ้งกว่าความตาย เหลือเพียงเสียงสวดมนต์ที่ยังดังต่อไปในความมืดของป่า เสียงสวดมนต์ยังคงก้องสะท้อน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เสียง มันเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ไหลผ่านต้นไม้ ผ่านพื้นดิน ผ่านอากาศที่หนักหน่วง กลางลานศิลาเด็กชายรูปนั้นยืนนิ่ง แววตาเศร้าแต่แน่วแน่ เขาก้มหน้าลง แล้วกล่าวช้าๆด้วยน้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำ พวกเขาไม่ได้มาเพื่อไถ่บาป แต่เพื่อปิดปากความจริง เสียงสะท้อนของคำพูดนั้นกระแทกเข้าเสาไม้รอบบริเวณ เสาเก่าๆที่พังพินาศไปแล้วกลับเริ่มสั่นไหว เศษผ้าพระที่ขาดวิ่นพัดปลิวขึ้น ลอยวนอยู่กลางอากาศ ก่อนจะรวมกันกลายเป็นเงาร่างของพระสงฆ์นับสิบ พวกท่านยืนนิ่ง มองดูโลงศพที่ปิดสนิท มือของวิญญาณบางองค์ยกขึ้น ราวกับกำลังประพรมน้ำมนต์ที่มองไม่เห็น ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วๆดังออกมาจากใต้ดิน ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงหลายเสียง หัวเราะเบา หาหะ ช้า หาหะ เจือด้วยความเจ็บปวด พื้นป่ารอบลานกลับมาเงียบสนิทอีกครั้ง ไม่มีลม ไม่มีเสียงนก ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ เงาร่างของพระสงฆ์ทั้งสิบค่อยๆหายไปในอากาศ ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่ากลางลาน โลงไม้เก่าๆก็ไม่มีอีกแล้ว หายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ เด็กชายยังยืนอยู่ มือที่เคยพนมกลับแน่นิ่งข้างลำตัว เขาหันหลังกลับ เดินช้าๆเข้าสู่ความมืดระหว่างต้นไม้ใหญ่ ราวกับไม่เคยปรากฏอยู่ที่นี่ และในความเงียบนั้น เสียงโซ่เสียดสีกับหินดังขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่มีใครให้เห็นว่าใครลากมันอยู่ เสียงโซ่ลากผ่านพื้นหินยังคงดังชัด แม้จะไม่มีร่างกายใดปรากฏ เหมือนใครบางคนหรือบางสิ่ง ยังคงถูกจองจำไว้ในความลับของป่า ใบไม้แห้งบนพื้นเริ่มไหว ทั้งที่ลมไม่พัด แต่ละใบค่อยๆเคลื่อนตัว เรียงเป็นสัญลักษณ์วงกลมประหลาด กลางวงนั้นมีหยดเลือดหยดแรกตกลงมา หยดที่สองตามมาอย่างช้า หาหะ เลือดสดใหม่ทั้งที่ไม่มีร่างใดอยู่เหนือมัน แต่กลิ่นนั้นชัดเจนเกินกว่าจะหลอกประสาท กลิ่นคาวกลิ่นออบวนของความสูญเสีย กลิ่นที่ครั้งหนึ่งเคยแผ่ไปทั่ววัดที่ถูกเผา เสียงไม้แห้งหักดังขึ้นจากด้านหลัง ช้า หนัก เหมือนฝีเท้าของผู้ที่ไม่ได้เดินมานาน แสงจันทร์ลอดผ่านกิ่งไม้ ส่องลงมาที่พื้นตรงกลางวงเลือดพอดี เงาร่างบางอย่างขยับเข้ามาในแสง มันสูงกว่าคนธรรมดา ผ้าจีวรเก่ากระกรังลู่ลงกับลำตัว ใบหน้าถูกซ่อนด้วยหน้ากากไม้ บนหน้ากากมีเพียงรอยยิ้มกว้างไม่มีดวงตา มันเงยหน้าขึ้น เงียบงัน แล้วเสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง เบา เย็น แต่ชัดเจนในหูของทุกวิญญาณที่เคยย่างกรายเข้ามา ไม่ใช่ทุกคำอธิษฐาน จะนำมาซึ่งการปลดปล่อย ใบไม้ทั่วบริเวณเริ่มสั่นสะท้าน พื้นดินหายใจเบาๆเหมือนสิ่งมีชีวิต วงกลมเลือดเรืองแสงสีแดงเข้ม หน้ากากไม้เคลื่อนไหว รอยยิ้มมันกว้างขึ้นโดยไม่มีเสียงใดเกิดขึ้น สิ่งที่เคยเป็นมนุษย์ หรือเคยเป็นพระ ไม่อาจบอกได้อีกต่อไป แต่สายตาที่ซ่อนอยู่หลังหน้ากากนั้น จ้องลึกลงไปในใจผู้มาเยือนทุกคน ไม่ใช่เพื่อฆ่า แต่เพื่อให้จดจำ และไม่ลืมว่า บางบาป ไม่เคยถูกอภัยจากแผ่นดินนี้ เงาร่างภายใต้หน้ากากยังคงยืนนิ่ง ไม่มีการขยับ แต่ความรู้สึกของการถูกเฝ้าจ้องนั้นชัดเจน แม้ไม่มีเสียง หัวใจของผู้ที่ยังเหลืออยู่ กลับเต้นรัวราวกับจะหลุดจากอก เสียงกระซิบยังคงดำเนินต่อไป ไม่เร่งไม่ช้า เหมือนบทสวดจากโลกอื่น ศรัทธาเมื่อถูกหักหลัง จะกลายเป็นพันธนาการ พื้นใต้เท้าเริ่มร้อนขึ้น ไม่ใช่เพราะไฟ แต่เพราะพลังบางอย่างกำลังตื่น พื้นหินเริ่มแตกเป็นรอยเล็ก หาหะ แสงสีแดงเลือดสว่างออกมาจากรอยร้าว เงาร่างหน้ากากเริ่มเดิน ฝีเท้าไม่ส่งเสียง แต่แรงสั่นสะเทือนแผ่ซ่านไปทั่วลาน ทุกย่างก้าวดึงบางสิ่งออกมาจากพื้น มือ มือที่ผอมซีดเหมือนซากศพโผล่ขึ้นจากดิน พวกมันคือลูกศิษย์ของวัด หรือคือเหยื่อของคำโกหก ไม่มีใครรู้ แต่พวกมันมากขึ้น ล้อมวงเลือดที่ยังเรืองแสงอยู่ หน้ากากไม้หยุดยืนกลางวง มันยกมือขึ้น นิ้วเรียวยาวพับช้าๆเหมือนเชิญบางอย่างให้ฟัง แล้วเสียงกรีดร้องแรกก็ดังขึ้นจากใจกลางป่า เสียงของผู้ที่ไม่มีร่าง เสียงของคำสาป ที่ไม่เคยถูกรับฟัง แต่ไม่เคยเงียบหายจากแผ่นดินนี้เลยสักครั้งเดียว เสียงกรีดร้องนั้นสะท้อนจากต้นไม้สู่ต้นไม้ กระแทกกับลำห้วยไหลเชี่ยว แล้วแตกกระจายกลับเข้าหูของผู้ยังยืนอยู่ ไม่ใช่เสียงธรรมดา มันคือเสียงทุกข์ทรมานที่อัดแน่นด้วยคำวิงวอน ใบไม้เริ่มร่วงหล่นจากยอดไม้ ทีละใบทีละชั้น เหมือนป่าเองก็ร่ำไห้ บรรยากาศรอบลานกลายเป็นสีแดงหม่น เหมือนแสงอาทิตย์กำลังจางหายจากโลก จากใต้พื้นดินที่มีมือโผล่ขึ้น ตอนนี้กลายเป็นร่าง ร่างของผู้คนในจีวรฉีกขาด ดวงตาขาวโพลนไม่มีม่านตา พวกเขายืนล้อมวงร้องสวดเป็นเสียงเดียวกัน เสียงสวดนั้นไม่มีถ้อยคำใดที่เข้าใจได้ แต่ทุกประโยคแทงลึกถึงกระดูก แม้แต่วิญญาณที่แฝงตัวอยู่เงียบๆก็สั่นไหว หน้ากากไม้ยกมือขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชี้นิ้วไปยังต้นไม้ใหญ่ด้านหลัง ใต้ต้นไม้นั้น คือหลุม หลุมที่ลึกจนไม่มีแสงเข้าถึง และภายในหลุมนั้น มีโซ่เส้นยาวถูกพันรอบวัตถุบางอย่าง เสียงกระซิบเปลี่ยนไป จากอ้อนวอนกลายเป็นคำสั่ง จากโศกเศร้าเป็นความกราดเกรี้ยว เสียงทั้งหมดพูดพร้อมกัน ปลุกเขาขึ้นมา ทันใดนั้น พื้นป่าทั้งผืนสั่นไหว นกที่ซ่อนอยู่พากันบินหนี แม้แต่ลมหายใจก็หยุดนิ่งไปชั่วขณะ โซ่ในหลุมเริ่มขยับ แล้วบางสิ่ง เริ่มตื่นขึ้นจากการหลับไหลนับร้อยปี โซ่ขยับช้า หาหะ เสียงโลหะครู่กับหินดังก้อง พื้นดินรอบหลุมสั่นเหมือนจะพังทลาย เสียงลมหายใจลึกต่ำดังขึ้น หนักๆยิ่งกว่าภูเขา เหมือนสัตว์ร้ายที่ไม่มีชื่อ กำลังค่อยๆลืมตา เหล่าวิญญาณในจีวรหยุดสวดทันที พวกเขาถอยห่างออกจากหลุม แต่ยังคงยืนล้อม เหมือนผู้เฝ้าพิธีกรรมที่ไม่อาจฝืนลิขิตได้ จากในความมืดของหลุมนั้น เงาร่างใหญ่โตค่อยๆโผล่ขึ้น ร่างนั้นถูกพันด้วยโซ่เหล็กหลายชั้น แต่ละข้อโซ่มีสัญลักษณ์จารึก เต็มไปด้วยรอยเลือดแห้ง และเถ้ากระดูกของอดีต ใบหน้าของมันถูกคลุมด้วยผ้าดำสนิท แต่แววตาที่เรืองแสงทะลุออกจากผ้านั้น คือแววตาที่เคยเห็นสงคราม เคยเห็นการทรยศ เคยถูกฝังทั้งเป็น มันยืนขึ้นช้า หาหะ แต่เพียงแค่ยืน พื้นป่าทั้งผืนก็เงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง มือขนาดใหญ่ยกขึ้น ลากโซ่ที่ยังพันลำตัวอยู่ สายตาใต้ผ้าดำมองตรงไปที่หน้ากากไม้ หน้ากากยกมือประนม เงียบ ไม่กล่าวคำใด ราวกับให้เกียรติผู้ตื่นจากความตาย แล้วเสียงกระซิบที่เงียบไป กลับมาดังขึ้นอีกครั้งในหัวของทุกสรรพสิ่ง เขา คือคำพิพากษา เสียงกระซิบนั้นดังก้องราวกับถูกสลักลงในอากาศ คำว่าคำพิพากษากลายเป็นแรงสั่นสะเทือนในอก ต้นไม้ที่ยืนหยัดมานับร้อยปีเริ่มโค่นล้มทีละต้น ไม่ใช่ด้วยแรงลม แต่ด้วยแรงแห่งบาปที่สะสมไว้ในผืนป่า เงาร่างสูงใหญ่ขยับเท้า แต่ละก้าวที่เหยียบลง พื้นดินแตกร้าวเป็นเส้น พืชพันธุ์เหี่ยวเฉาเหมือนถูกดูดชีวิต วิญญาณจีวรขาดเริ่มร้องไห้ พวกเขาคุกเข่าพร้อมกันโดยไร้คำสั่ง หน้ากากไม้ยังยืนอยู่ เงียบ ไม่ถอย แต่รอยยิ้มบนหน้ากากกลับเริ่มจางหาย เหมือนรู้ว่าเวลาของตนกำลังสิ้นสุด เงาร่างแห่งคำพิพากษาหยุดลงตรงหน้ามัน ไม่มีคำพูด ไม่มีเสียง มีเพียงมือใหญ่ที่ยื่นออกมา ฝ่ามือเต็มไปด้วยรอยแผลเก่า รอยแผลจากไฟ จากเหล็กร้อน และจากการทรยศ หน้ากากไม้ไม่หนี แต่กลับก้มศีรษะรับการแตะต้องนั้น ทันใดนั้น รอยยิ้มสุดท้ายของหน้ากากก็แตกหัก เสียงไม้แหลกดังลั่นไปทั่วลาน ใบหน้าภายใต้หน้ากากปรากฏเพียงวูบเดียว ก่อนจะสลายไปเป็นผงธุลี เงาร่างแห่งคำพิพากษากำมือแน่น ฝุ่นธุลีปลิวสลายไปในลมที่เริ่มพัดอีกครั้ง เสียงโซ่กระทบพื้นอย่างเงียบงัน แต่หนักแน่นเหมือนประทับตาแห่งความยุติธรรม เหล่าวิญญาณในจีวร ทั้งหมดลุกขึ้นพร้อมกัน คราวนี้ไร้เสียงสวด ไร้น้ำตา มีเพียงแววตาแห่งการหลุดพ้น และรอยยิ้มเศร้าแห่งการปล่อยวาง ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี จากแดงฉานกลับสู่สีเงินของรุ่งสาง แสงแรกของวันลอดผ่านยอดไม้ ส่องลงบนลานหินที่ว่างเปล่า ไม่มีโลง ไม่มีเลือด ไม่มีผู้พิพากษา มีเพียงป่าที่เงียบสงบ เงียบพอจะได้ยินเสียงใจตนเองเต้นอีกครั้ง เสียงของธรรมชาติเบาๆเริ่มกลับมา เสียงนกตัวแรกร้องจากบนยอดไม้ ใบไม้ไหวตามแรงลมอ่อน เหมือนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เคยมีอยู่ แต่ในใจของผู้ที่เคยย่างเข้ามาในลานนั้น บาดแผลไม่เคยจาง ความรู้สึกเย็นเฉียบยังเกาะแน่นในกระดูก แม้แสงแดดจะส่องตรง แม้ลานหินจะดูว่างเปล่า ใต้พื้นดิน รอยร้าวยังคงมีอยู่ โซ่บางเส้นยังฝังลึก และเงาเงียบ หาหะ ยังซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดระหว่างรากไม้ วิญญาณในจีวรหายไปแล้ว แต่รอยเท้าพวกเขายังอยู่ เบาบาง แต่ฝังลึกในดินชื้น ราวกับบอกโลกว่า ความศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกทรยศ ไม่มีวันลืมต้นกำเนิด ในหมู่บ้านห่างไกล เรื่องเล่ากลับมาอีกครั้ง เล่าถึงวัดกลางป่าที่ไม่มีชื่อ วัดที่ไม่มีใครกล้าเข้า วัดที่ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง จะได้ยินเสียงโซ่ขูดหิน ไม่มีใครเห็นอะไร ไม่มีใครกล้าเดินต่อ มีเพียงเด็กคนหนึ่ง ยืนมองจากชายป่า ในมือเขาถือหน้ากากไม้เก่าแตก และบนใบหน้าเด็กคนนั้น มีรอยยิ้มจาง หาหะ คล้ายกำลังรอใคร รอใครบางคนที่ยังติดค้าง บางอย่างที่ยังไม่ได้ชำระ ดวงตาของเด็กคนนั้นแน่นิ่ง ไม่กระพริบ จ้องลึกเข้าไปในป่าทึบเบื้องหน้า ราวกับเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ลมเย็นพัดผ่านเส้นผมเขา ใบไม้ร่วงกราวใต้ฝ่าเท้า แต่เด็กไม่ไหวติง มือยังคงกำหน้ากากไม้นั้นแน่น ลายนิ้วมือฝังลึกลงบนเนื้อไม้เก่า เสียงบางอย่างแว่วจากในป่า ไม่ใช่เสียงโซ่ ไม่ใช่เสียงสวด แต่เป็นเสียงกระซิบแผ่ว หาหะ เบาราวลมหายใจของวิญญาณ ความจริงยังไม่หมด แววตาเด็กคนนั้นเปลี่ยนไป จากว่างเปล่ากลายเป็นแน่วแน่ เขาหันหลังกลับ เดินช้าๆเข้าไปในหมู่บ้าน แต่ทุกย่างก้าว กลับทิ้งรอยเปียกไว้บนพื้นดินแห้ง ชาวบ้านที่เห็นเขาเดินผ่าน ไม่มีใครกล้าทัก ไม่มีใครแม้แต่สบตา บางคนปิดประตูเงียบ บางคนก้มหน้าสวดมนต์รัวเร็ว มีเพียงหญิงชราตาบอดคนหนึ่ง ที่ยิ้มจางๆและพึมพำเบา เขากลับมาแล้ว เพื่อปิดวงกรรมให้จบจริง และในค่ำคืนนั้น แสงไฟวูบวาบจากใจกลางป่า เสียงโซ่ ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันไม่ใช่เสียงของพันธนาการ มันคือเสียงของการเตรียมพิพากษาครั้งสุดท้าย ค่ำคืนนั้นป่ากลายเป็นเงามืดนิ่งสนิท ไม่มีแสงจันทร์ ไม่มีแม้แต่ดาว ท้องฟ้าถูกกลืนด้วยหมอกหนาทึบ หมอกที่ไม่เย็นแต่ร้อนอับ เหมือนลมหายใจจากบางสิ่งที่เพิ่งตื่น ใจกลางป่า ที่ซึ่งลานหินเคยถูกทิ้งร้าง บัดนี้แสงไฟสว่างว่าเป็นวง เปลวไฟไม่กระพริบ มันนิ่ง ราวกับเปลวที่เฝ้ามอง เด็กชายในหน้ากากไม้ นั่งอยู่กลางวงไฟนั้น มือสองข้างวางบนตัก หน้ากากถูกสวมกลับ ดวงตาใต้หน้ากากเปล่งประกายสีทองแดง เงียบ มั่นคง และรอคอย เสียงฝีเท้าเริ่มดังใกล้ขึ้น ไม่ใช่ฝีเท้าของสัตว์ ไม่ใช่ของคนธรรมดา แต่เป็นก้าวที่หนักหน่วง ก้าวที่แบกความผิดไว้บนบ่า จากเงาไม้ คนกลุ่มหนึ่งก้าวออกมา ชุดเครื่องแบบของพวกเขายังคงเดิม ตำรวจทั้งห้า สีหน้าเคร่งเครียด แต่ไม่หลบสายตา เพราะพวกเขาจำได้ ที่นี่คือจุดเริ่มต้น และอาจเป็นจุดจบ เด็กชายลุกขึ้น ไฟรอบวงลุกโชนขึ้นทันที แต่ไม่มีควัน ไม่มีเถ้า มีเพียงแสงที่กั้นโลกสองฝั่งไม่ให้แตะกัน เสียงหนึ่งดังขึ้นจากภายในหน้ากาก ไม่ใช่เสียงของเด็ก ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ มันคือเสียงรวมของหลายชีวิต หลายศพ หลายวิญญาณ ที่เคยถูกฝังไว้ใต้ความเงียบ เจ้าจำสิ่งที่เผาได้หรือไม่ เจ้าจำคำที่ปฏิเสธได้หรือไม่ เจ้าจำเสียงร้องสุดท้ายของเรา ได้หรือไม่ ตำรวจทั้งห้าค่อยๆคุกเข่าลง ไม่มีใครกล้าตอบ ไม่มีใครกล้าหลบหนี เพราะในใจพวกเขา คำตอบไม่เคยหายไปเลยแม้สักคืนเดียว แสงไฟรอบลานเริ่มค่อยๆลดลง จากเปลวเพลิงเหลือเพียงแสงอุ่นนวล ไม่ร้อน ไม่เย็น เพียงพอให้เห็นเงาร่างทั้งหมดอย่างชัดเจน เด็กชายถอดหน้ากากออก ใบหน้าเขาอ่อนเยาว์ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความทรงจำเกินวัย เขามองตำรวจทั้งห้า ไม่ได้ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความเข้าใจ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากหัวใจของป่า ไม่ใช่คำสั่ง ไม่ใช่การพิพากษา แต่เป็นถ้อยคำสุดท้าย ที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและปลดปล่อย การให้อภัย ไม่ใช่การลืม แต่คือการยอมรับ ว่าเราทุกคน ต้องชดใช้และเรียนรู้ ทันใดนั้น เงาวิญญาณนับสิบค่อยๆปรากฏ ยิ้มบางๆบนใบหน้าแต่ละคน บางคนเป็นพระ บางคนเป็นชาวบ้าน และบางคนเป็นเด็กเหมือนเขา พวกเขามองไปยังตำรวจ ไม่มีการกล่าวโทษ ไม่มีความแค้น มีเพียงความเงียบที่เข้าใจ เงาวิญญาณทั้งหมด ลอยขึ้นสู่ฟ้า ละลายหายไปกับแสงแรกของรุ่งสาง เป็นครั้งแรกที่แสงอาทิตย์ส่องถึงใจกลางป่า นกเริ่มร้อง สายลมเริ่มพัดอย่างอบอุ่น เด็กชายยิ้ม ก่อนจะหันหลังเดินจากไป หน้ากากไม้เก่าในมือเขา แหลกสลายเป็นผงละเอียด ปลิวไปกับลมเช้า ตำรวจทั้งห้า ยังคงคุกเข่าอยู่ตรงนั้น ไม่มีคำพูดใด มีเพียงความเงียบที่ปลุกความเป็นคนกลับมา และในแววตาพวกเขา คือคำสัญญาว่าจะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้ง และจากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีเสียงโซ่ในป่า ไม่มีเสียงสวดจากเงา มีเพียงความสงบ ของผืนป่าที่ได้คืนศรัทธา และดินที่ได้พักจากความเจ็บปวดในที่สุด